สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานในพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและเบิกเนตรพระรัตนมุนีศรีวโรภาส วันนี้เวลา สิบนาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานในพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและเบิกเนตรพระรัตนมุนีศรีวโรภาส ขนาดหน้าตัก ยี่สิบเก้า นิ้ว จำนวนสององค์ เพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สำนักงานใหญ่เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร และขนาดหน้าตัก เจ็ด นิ้ว จะอัญเชิญไปประดิษฐานณสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกแห่งทั่วประเทศ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและพุทธศาสนิกชนร่วมกันจัดสร้างพระพุทธรูปปางมารวิชัยหรือปางชนะมารในพระอริยบทประทับนั่งขัดสมาธิสร้างจากโลหะสำริดปัดเงา มีพุทธลักษณะแบบศิลปะอยุธยาตอนกลาง เพื่อสักการะบูชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นศูนย์รวมจิตใจแก่ผู้บริหารบุคลากร และพุทธศาสนิกชนทั่วไป โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระนามว่าพระรัตนมุนีศรีวโรภาส มีความหมายว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นพระมุนีผู้ประเสริฐ ทรงรุ่งเรืองด้วยพระสิริ และพระรัศมีอันประเสริฐ